นิยายเสียงเลี้ยงเด็กในโลกแฟนตาซีผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย AI เปรมวดี บทที่ 61 เจ้าหญิงผู้มืดมน1 เดือนต่อมาหลังจากเรื่องสัญญาสงบศึกผ่านไปด้วยดีตอนนี้เมืองฟ้ายังกลับมาเปิดเมืองปกติเจ้าเมืองฟ้ายังได้พากลุ่มคนเถื่อนไปยังที่ดินรกร้างนอกเมืองและมีการช่วยเหลือด้านการก่อสร้างบ้านเรือนที่นั้น ส่วนรองแม่ทัพนักรบและทหารก็ถือพากลับมายังเมืองหลวงด้านรองแม่ทัพนักรบยังติดคุกอยู่เพื่อรอรับโทษที่สู้ศึกสงครามแพ้และมีจิตใจคิดทรยศ ส่วนทหารอื่นมาถึงเมืองหลวงต่างรีบกลับบ้านด้วยความคิดถึงครอบครัวของตน ในคุกของกรมเวียงเป็นคุกที่ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดมีเจ้าหน้าที่คุมกันในคุกตลอดเวลากรงสร้างด้วยเหล็กกล้าลงอาคมส่วนรอบคุกจะมีผ้าเปื้อนเลือดประจำเดือนวางไว้เป็นจุดๆกันวิชาดำดินหนีออกจากคุกอีกทั้งยังมีคนมีวิชาอาคมมาเป็นทหารค่อยตรวจตราไปทั่วคุกแห่งนี้อีกด้วย คืนก่อนตัดสินโทษเหมราชได้ทำเรื่องขอเข้าพบรองแม่ทัพนักรบสุดท้ายเขาก็ได้เข้าพบในคืนนี้ สวัสดีท่านอนักรบขอรับแม่ทัพเหมราชเดินเข้ามาในคุกกรมเวียงเพื่อพูดคุยกับอนักรบผู้เป็นเพื่อนสนิทบิดาบุญธรรมของเขา เหมาต้องช่วยอานะอาไม่ได้ตั้งใจอาไม่ผิดอาไม่รู้เรื่องเลยรองแม่ทัพนักรบที่เคยน่าเกรงขามตอนนี้กลายเป็นนักโทษขี้ขลาดที่สภาพย่ำแย่มากเขารีบมาจับที่ลูกกรงพูดทุกอย่างให้ตัวเองถูกหวังว่าจะให้แม่ทัพเหมราชช่วยเหลือแต่ทว่าน่าเสียดายที่เหมราชเพียงมาพูดคุยบางอย่างก่อนการตัดสินโทษเท่านั้น ท่านอาข้ามีคำถามจะถามท่านอาขอรับ เหมาถามได้เลยได้โปรดช่วยอาด้วยอายังไม่อยากตายอดีตรองแม่ทัพนักรบรีบพูดขึ้นมา ท่านอามีส่วนเกี่ยวข้องกับพิษที่ข้าและบิดาโดนหรือไหมขอรับเหมราชตั้งใจมาถามคำถามนี้เพราะจากการให้นายทหารทองใบไปตรวจสอบแล้วทุกอย่างชี้มาที่ท่านอานักรบเป็นคนวางยาพิษเขาและบิดาบุญธรรมเขาอดสงสัยไม่ได้เลยตั้งใจว่าคืนนี้จะลองถามดูเพราะเขาคิดว่าคนอย่างท่านอานักรบไม่น่าทำอะไรมีขั้นมีตอนหรือมีแผนการได้ ไม่นะเหมอาไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยคัดเขาและกนิกาละไม่เห็นมาเยี่ยมอาเลยตั้งแต่มาถึงเมืองหลวงนักรบถามถึงภรรยาและบุตรสาวของตนเอง ตอนนี้ทั้งสองได้ไปบวชชีวชนะชัยเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ทหารที่จากไปในสงครามเมืองฟายางขอรับเหมราชตอบคำถามผู้เป็นอาที่สนิทกันมานานเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นเหมราชก็ลุกขึ้นเดินออกจากห้องขังในคุกโดยไม่ได้สนใจเสียงเรียกของผู้เป็นอาอีก เขาได้คำตอบแล้วเมื่อกี้ผู้เป็นอาไม่ได้รู้เรื่องพิษของเขาและบิดาจริงเพราะแววตาโกหกกันไม่ได้แปลว่าต้องมีคนอื่นอีกแต่ว่าใครกัน ด้านดอกบัวหลังฟังเรื่องของจุกแล้วได้แต่ถอนหายใจดูถ้าเรื่องในโลกนี้จะวุ่นวายอีรุงตุงนังกันไปหมดเฮ้อไม่รู้ว่าถ้าเมราชรู้ว่านิยายที่ตัวเองแต่งกลายเป็นโลกแห่งความจริงจะรู้สึกอย่างไงบ้าง ขอบคุณจุกที่เล่าให้ฟังทั้งหมดนะดอกบัวขอบคุณเด็กชายตัวน้อยที่เล่าเรื่องโลกนี้ให้เธอฟัง ไม่เป็นไรขอรับเจ้าจุกก็ยิ้มให้อีกฝ่าย ตอนนี้ดอกบัวคิดว่าตัวเองคงไม่มีโอกาสกลับโลกเดิมแล้วจากนี้ไปเธอคิดว่าจะปักหลักที่นี้และทำมาหากินไปตามปกติเธอคิดจะเปิดร้านอาหารและขนมหวานไม่เหมือนใครที่นี้โดยจะเปิดตกแต่งบรรยากาศคล้ายคาเฟ่ในโลกเดิมมีบริเวณที่นั่งชิลสวนสวยมีมุมสวยให้คนมานั่งวาดรูปด้วย ด้านขนมหวานเธอนึกออกแล้วเธอก็แค่จ้างสองแม่ลูกมาทำขนมไทยขายในร้านเธอ ส่วนเธอจะทำอาหารตามสั่งเขียนเมนูใส่กระดานไว้ก่อนพอดูเงินที่มีในมิติแล้วก็พอจะลงทุนทำได้ครั้งนี้เธอจะให้ลูกน้อยทั้งสองออกไปอยู่ด้านนอกกับเธอด้วย เจ้าจุกเองก็จะออกมาด้วยเพื่อดูแลความปลอดภัยให้แม่หญิงดอกบัว เริ่มแรกเปิดร้านอาหารและขนมหวานต้องมีชื่อร้านก่อนดอกบัวใช้เวลาครุ่นคิดไปมาเพื่อระลึกถึงสามีที่จากไปเธอจะตั้งชื่อร้านเหมราชขึ้นมา โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าคนทั้งเมืองหลวงต่างประหลาดใจกับชื่อนี้จนมาถึงร้านพอได้กลิ่นอาหารและขนมเลยมาเป็นลูกค้าประจำร้านนี้ไปโดยปริยาย ดอกบัวออกจากมิติก็พาลูกน้อยทั้งหมดและเจ้าจุกออกมาจากในมิติเธออุ้มน้องไอริสส่วนเจ้าจุกก็จูงมือน้องเสือสำรวจบริเวณบ้านนี้พบว่าด้านข้างมีต้นไม้ใหญ่ดูระมารื่นอยู่ด้วยมีสวนดอกไม้ที่ดูสดชื่นใกล้ๆนั้นมีบ่อน้ำที่มีดอกไม้มินตราอยู่ทำให้รอบบริเวณบ่อน้ำแห่งนี้ต้นไม้ดอกไม้ยังเจริญงอมได้ดีพลังป่ามนตราที่ปลดปล่อยออกมาโดยรอบอยู่แล้วรู้สึกสบายตัวสบายใจด้วย เจ้าจุกบริเวณนี้ทำเป็นที่นั่งให้คนมานั่งทานอาหารและขนมได้ไหมดอกบัวถามเจ้าจุก ได้ขอรับคนทั่วไปไม่รู้ถึงการมีอยู่ของดอกไม้มินตราขอรับแต่ยกเว้นสำหรับคนที่มีพลังระดับสูงมากหรือไม่ใช่คนโลกนี้จะรับรู้ถึงดอกไม้มินตราได้ขอรับเจ้าจุกอธิบายให้ดอกบัวฟัง ดีข้าจะไปจดทะเบียนร้านแห่งนี้และก็หาช่างไม้มาทำป้ายโต๊ะเก้าอี้พวกเราไปด้วยกันหมดดอกบัวตัดสินใจไปกันทั้งหมดถือโอกาสพาไปเที่ยวรอบเมืองหลวงแห่งนี้ด้วย จากนั้นดอกบัวก็อุ้มน้องไอริสและมีเจ้าจุกน้องเสือจูงมือกันไปที่กรมวังก่อนหน้านี้ที่ดอกบัวเคยไปโอนบ้านเช่ามาเป็นของตัวเองถามเจ้าหน้าที่จนได้ความว่าการจดทะเบียนร้านค้าต้องไปกรมคลังเท่านั้นทั้งหมดก็พากันเดินไปกรมคลังด้วยกัน ที่วังเมืองหลวงเมืองมนุษย์วังขององค์หญิงงามเลิศเต็มไปด้วยเสียงปาข้าวของเสียงแตกหักดังไปทั่ววังทำให้ข้ารับใช้ต้องหลบหนีกันจ้าละหวั่นเพราะกลัวโดนลูกหลงจากข้าวของที่องค์หญิงปามา ทำไมยาเสน่หาถึงไม่ได้ผลไม่เห็นท่านมาเราอยากคุยกับข้าเลยล่ะองค์หญิงงามเลิศพูดด้วยความอารมณ์เสีย ข้าเสียเงินเก็บมากมายกว่าจะหาลูกลำโพงกาดลักจากเมืองมนุษย์พืชได้ ข้าหลวงอาบอยู่ไหนออกมาหาข้าบัดเดี๋ยวนี้องค์หญิงงามเลิศส่งเสียงตะโกนตามข้าหลวงคนสนิทมาหา อยู่นี้เพคะข้าหลวงอาบพูดด้วยความกล้ากล้ากลัวกลัวเพราะดูแล้วองค์หญิงกำลังโมโห เปียเปียมีเสียงฝ่ามือกระทบใบหน้าข้าหลวงอาบ สำหรับเจ้าที่ทำงานพลาดทำให้ข้าเสียเงินมากมาย สำหรับเจ้าที่ตอนนี้ทำให้ข้าคนนี้อารมณ์เสียที่สุด ตอนนี้ถ้าใครมาเห็นองค์หญิงก็แทบไม่เชื่อสายตาความสว่างไสวรอบตัวตอนนี้หายไปหมดเหลือแต่ความมืดมนและออร่าสีดำที่เข้มขึ้น